คือเราคุยเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าเป็นตามนี้จริงเนี่ยนะ คือบางคนก็มองว่าเรื่องนี้เขาป่วยหรือเปล่าผู้หญิงคนนี้แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงแล้วเขาไม่ป่วยก็น่ากลัวเหมือนกันขอดูภาพนิ่งก่อนประเด็นก็คือมันมีภาพของน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาแชร์เอาไว้ว่าเขาน่าจะถูกเล่นของหลังจากก่อนหน้านี้น้องคนนี้ชื่อว่าน้องอามีนะ คุณผู้ชมเห็นภาพนี้ใช่ไหมดูละครช่อง8ต้องเคยเห็นบ้างแหละเนี่ยนะฮะ ก่อนหน้านี้เรื่องอะไรนะจำชื่อเรื่องไม่ได้ละ
วิญญาณแพทย์สยาแล้วฮะ
เยกูเยกูจำได้ประโยคเดียวเนี่ยนะฮะเยกูเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมประเด็นก็คือถ้าดูช่อง8ต้องรู้มันจะมีละครแนวเล่นของปรากฏว่าอันเนี้ยคุณผู้ชมฮะน้องอามีนะเขาก็บอกว่าจริงๆเขาเลิกกับสามีเก่าไปแล้วแล้วอยู่เขากลับมาคืนดีกับสามีจังหวะที่กลับมาคืนดีเนี่ยเริ่มจะแปลกขึ้นเรื่อยๆแปลกยังไงก็คือพอคืนดีได้เสร็จคุณผู้ชมฮะอยู่ๆมีคนส่งของมาบ้านตอนแรกที่ส่งของมาคืออันนี้เลยรูปลูกเขาและพันด้วยสายสิญจน์ยังไม่พออยู่ๆวันดีคืนดี step ที่2มีคนเอาไข่เน่ามาปาบ้าน step ที่3ก็ไม่รู้ใครอีกเอาปลากระป๋องกับซีอิ๊วราดหน้าบ้านแล้วที่มัน peak ที่สุดคืออะไรไหมปรากฏว่าน้องอาเนี่ยบอกกับเราบอกว่าอยู่ๆมันมีผู้หญิงปริศนาทักแชทเข้ามาแล้วบอกว่า ขอให้มึงตายวันตายพรุ่ง แล้วขอให้ครอบครัวมึงจงชิบเรือหายมันมีข้อความใบปลิวอีกชวนสยองมากไหนเปิดใบปลิวให้ดูหน่อยประมาณว่าคงโกรธอามากเนื่องจากว่าแฟนเก่าอากลับมาคืนดีเอาใบปลิวเขียนประจานเลยว่าหน้าด้าน แล้วก็บอกกูขอสาปแช่งมึงได้ภาพใบปลิวยัง ลองนี่ฮะแล้วคุณผู้ชมฮะถ้าเทียบกับรูปห่อของเมื่อกี้นี้ ปรากฏว่าถ้าดูเผินๆเราก็จะแล้วยังไงอะน้องอาจะไปสนใจมันทำไมมันจะปาไข่เน่ามันจะเอากระปากระป๋องเน่ามาราดหน้าบ้าน แต่อยู่ๆหลังจากมันส่งจดหมายสาปแช่งมาวันรุ่งขึ้นน้องบอกปวดหลังฉับพลันเหมือนมีใครก็ไม่รู้พี่เอามีดมาแทงน้องก็เลยต้องไปโรงพยาบาลปรากฏโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลก็วินิจฉัยต่างกันบางที่ก็บอกติดเชื้อบางที่ก็บอกความดันต่ำสารพัดโรคจนไม่รู้ว่าหนูจะเป็นอะไรกันแน่สุดท้ายอาการหนักต้องเข้า ICU ระหว่างทางที่ออกจากโรงพยาบาลจะกลับบ้านกลิ่นศพหึงมาเลยแล้วขณะเดียวกันในหูหนูในหูของหนูก็ได้ยินเสียงโหยหวนอยู่ตลอดเวลาน้องก็เลยบอกหูยหนูกลัวมากเลยนี่กำลังเกิดอะไรเห็นไหมเข้าโรงพยาบาลแต่ไม่รู้ว่าตัวเองเจออะไรเพราะหมอวินิจฉัยไม่เหมือนกันเลยสุดท้ายน้องไปหาโต๊ะอิหม่าม
ใช่
แล้วเป็นยังไง
คือพอไปหาโต๊ะอิหม่ามโต๊ะอิหม่ามก็เลยมีการท่องลักษณะก็คืออัลกุรอานนะฮะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายปรากฏเขาก็เลยบอกโต๊ะอิหม่ามนะฮะบอกกับตัวน้องอาเนี่ยบอกว่าตัวเธอเองน่าจะถูกทำคุณไสยหรือถูกทำของใส่เธอก็เลยเชื่อทันทีเลยว่าสิ่งที่เธอเจอมาบอกตลอด2 เดือนนะไอ้พวกสิ่งที่หลอกหลอนเธอเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งนี้แหละที่เธอเจอแล้วคนที่ทำก็บอกคงจะเป็นคนที่เคยใกล้ตัว
คือพูดง่ายๆก็คือสามีย้อนกลับมาคืนดีเป็นไปได้ไหมว่าสามีก่อนหน้านี้2 ปีที่หายไปเนี่ยไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าแล้วเธอยืนยันว่าพอเธอโดนของแบบนี้เธอจะไม่ทำของกลับใช่ไหม
ไม่ฮะ
จะเอาโหสิกรรมให้แต่ก็ยอมรับว่ามันแปลกเพราะวินิจฉัยโรคจนถึงตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไรมีเสียงของเธอด้วยที่ให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
ใช่ฮะ
อยู่ดีๆมันก็มีอาการแบบปวดหลังขึ้นมาแบบกระทันหันนั้น เหมือนมีใครเอาอะไรมาทิ่มแบบทีเดียววันพี่พอมันเจ็บขนาดนั้นแล้วหนูก็เลยบอกว่า เฮ้ยหนูทำไม่ได้แล้วหนูก็รู้สึกว่าตัวหนูแปลกๆเดี๋ยวหนูขอกลับบ้านละกันงานที่เหลือเดี๋ยวช่วยเคลียร์ให้หนูหน่อยนะพอหนูกลับไปคืนนั้นน่ะหนูกลับไปหนูได้นอนสักพักนึงพอหนูกลับไปนั้นประมาณตี 1อ่ะหนูมีความรู้สึกว่าทำไมหนูเจ็บท้องเจ็บแบบหนูอยู่ไม่ได้หนูตอนนั้นหนูก็ไม่ได้คิดเรื่องอะไรนะคะพี่หนูก็คิดว่าสงสัยหนูเป็นกระเพาะหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนึงแน่เลยอ๋อตอนนั้นคือพอไปโรงพยาบาลอ่ะคุณหมอบอกว่าหนูติดเชื้อในกระแสเลือด
ครับ
ค่าความดันคือต่ำลงไปเยอะอะค่ะแล้วก็
อืม
ไข้ตอนนั้นก็40ภาวะความดันต่ำติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นไตวายเฉียบพลัน
ครับ อา
แล้วก็ปอดติดอะไรนะเขาเรียกว่า
ปอดติดเชื้อน้ำท่วมปอดครับ
น้ำท่วมปอด ใช่ค่ะน้ำท่วมปอดอะไรอย่างเงี้ยคือเต็มไปหมดเลยแล้วก็ขับรถกลับมาหนูอ่ะ
ครับ
มันได้กลิ่นแปลกๆกับพี่ ได้กลิ่นเหมือนกลิ่นเน่าอ่ะหนูก็พูดกับแฟนว่ากลิ่นเน่าฉันจะทำยังไงดีพาฉันกลับบ้านหน่อย
ผู้ชมฮะแล้วล่าสุดเนี่ยไอซ์เขาหายดีหรือยัง
แล้ว
เขาบอกตอนนี้หายแล้วฮะหลังจากที่มีการไปลักษณะก็คือให้โต๊ะอิหม่ามทำพิธีให้เบื้องต้นบอกว่าก็คือหายแล้วเธอก็เลยเชื่อว่าเธอน่าจะถูกทำของใส่ฮะ
เอาเหรอ นี่ แล้วที่มันแปลกก็คือคุณผู้ชมฮะอาการตอนนี้หายเป็นปลิดทิ้ง
ใช่
แล้วอ๋อที่บอกว่าวันดีคืนดีเนี่ยยังโดนชุดชั้นในปาใส่บ้านด้วยขอดูกระดาษแผ่นน้อยหน่อยได้ไหมที่บอกเหมือนกับแรงแค้นผู้หญิงอะที่เขียนบอกมึงทำกับกู น้องมึง
เขาบอกว่ากูขอให้มึงกับลูกมึงโดนเหมือนที่น้องมึงทำกับกูน้องมึงมันเลวหลอกกูประมาณนี้ฮะ
อะไรนะ นี่ คือเขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำให้ใครเจ็บแค้นแต่ที่แน่ๆไอ้รูปปั้นเมื่อกี้นี้ที่พันสายสิญจน์กับรูปลูกเขาแล้วก็ครอบครัวเขาอันนี้แหละที่เขาผวานี่ฮะล่าสุดเราก็เลยถามหมอปลาคือหมอปลาแกชำนาญแกสู้กับผีมาเยอะเนี่ยนะฮะเราก็ถามหมอปลาบอกหมอปลามันเป็นไปได้ด้วยเหรอโดนของขนาดนี้หมอปลาเชื่อไหม
คือในตัวของหมอปลาเองหมอปลาบอกว่าอยากให้ไปรักษากับหมอมากกว่าอาการต่างๆอาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้แต่ถ้าเกิดดูจากไอ้ที่เขาปั้นมาเนี่ยไอ้มัดสายสิญจน์เนี่ยหมอปลาบอกว่าอันนี้แน่นอนว่าคนที่ทำจงใจจะทำของใส่น้องผู้หญิงคนนี้แน่ๆ
ถ้าถามหมอปลาว่าสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นเจอข้าวของนั้นมันคือไสยศาสตร์ไหม มันใช่ครับนั่นคือพิธีกรรมการทำไสยศาสตร์ ที่อาจจะมีศัตรูของเราไปจ้างพวกบรรดาหมอผีหรือคนที่มีความชำนาญเรื่องไสยศาสตร์มาทำแต่ถามว่ามันสามารถทำให้เขาเจ็บป่วยได้เหรอบอกแล้วว่าทำไม่ได้ทำให้เขาตายได้เหรอทำไม่ได้ไสยศาสตร์ มันเป็นพวกที่เชื่อแต่ถามว่าไสยศาสตร์เนี่ยมันสามารถทำให้คนตายคนเจ็บไข้ได้ป่วยได้ไหมมันทำไม่ได้นอกจากไสยศาสตร์มันก็จะหลอกลวงเอาเงินคนที่ไปจ้างทำหรือหลอกลวงเอาเงินของคนที่เชื่อว่าตัวเองโดนไสยศาสตร์ เพราะไสยศาสตร์มันเป็นเรื่องโกหกว่าสามารถทำให้คนตายทำให้คนเจ็บป่วยแต่ที่จริงแล้วมันทำไม่ได้ ไอ้คุณ
เพราะฉะนั้นหมอปลาบอกว่าไสยศาสตร์ทำให้ตายไม่ได้แต่เรื่องเล่นของเนี่ยมันน่าจะเล่นจริงแต่ทำให้ตายไม่ได้อ่ะมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่เขาสบายดีขึ้นแล้วตอนนี้กลับมาเพราะบางทีคนก็ไปหาหมอปลาเหมือนกันเพราะคิดว่าโดนของถูกไหมและเจ้าตัวก็มีอะไรนะไปทำน้ำมนต์ไปเหมือนกับเอาสายสิญจน์พันหัวแตะตัวพลังถ่ายทอดไหมอ่ะนานาจิตตังแต่หายดีแล้วจบเรื่องนี้